โอเค สวัสดีครับ พบกับผม เอ็ม ในช่อง MHUb กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา อัปเดตตัว mod Pokémon GO นะครับ Pokémon GO เวอร์ชันล่าสุดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ ก็อย่าลืมนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง MHub กันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับว่ายังใช้งานได้อยู่ไหมนะครับ อ่า โอเค Pokémon GO นะ เดี๋ยวไปดูครับว่า มันใช้งานได้เหมือนเดิมไหมนะครับ ที่ผมไม่ได้ จับคอมมานานก็ลืมไปแล้วว่าตัวเองเคยทำคลิปอะไรไปบ้างนะครับ โอเค ก็ได้ค่อยๆค่อยๆอัพพวก เกมเกมที่เป็น mod ต่างๆ หรือว่าเป็นเกมที่เล่น มันอ่าเป็นเกมที่ผมเล่นอยู่แล้วกันนะฮะต่างๆนะครับ ก็วิธีทำนู่นนี่ทำนี่ทำนั่นนะครับ ต่างๆนะครับนานา ค่อยอัพไปทีละอย่างสองอย่างนะครับ อันไหนที่ต้องการเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกผมด้วยนะ ผมเดี๋ยวผมไปหามาให้นะครับ โอเค ก็เข้าเกมมานะ ก็จะประมาณนี้ Pokémon GO ผมยืดแผนที่แป๊บนึง โอเค ก็ กดเดินได้เหมือนเดิมนะครับ tap to walk เหมือนเดิมครับก็คือกด คลิกแล้วมันก็จะเดินนะครับ เมื่อผมเดินมาไกลไกล เดินไปโน่นเดินไปโน่น โอเค เราก็สามารถเร่งความเร็วได้นะครับ อันนี้ผมเป็น สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ผมจะเพิ่มเป็น หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เริ่มเดินเร็วขึ้นแล้ว แต่เร็วมากก็ไม่ดี อันนี้ผมพูดไปก่อนนะ เร็วมากก็ไม่ดีนะครับ มันเดี๋ยวมันจะโดนมีเสียงโดนแบนเนาะ โอเค ประมาณนี้ ช้าเกิน อ่า ไปถึง ไปถึงนี่กันแล้วกัน ผมชอบตรงนี้เพราะว่ามันมี อ่า เอฟเฟกต์ของดอกซากุระอยู่นะครับ ชอบชอบตรงนี้ อ่ะ ก็ลองหมุนดูนะครับ อ่ะ หมุนได้ปกติ รับโปเกมอนได้ปกตินะครับ อ่ะ หมุนโปเกมอนได้ปกติครับ อ่ะ หมุนได้ปกตินะ ยังใช้งานได้นะครับ ผมมันไส้ตัวนี้จังวะ หัวมันดิ ลอยไปตามอยู่ อยู่ได้ เอามันดิ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า สู้มันเลยนอนๆอุ้ย สู้ไม่ไหวว่ะ <laughs> สู้ไม่ไม่ไหวว่ะ ไอ้ห่า ตายไปซะ เฮ้ย โห เอ้ย ตายอยู่ เฮ้ย ผมสู้ไม่ไหวเนี่ย ถ้าทำไม่ตายทางนี้ไม่ตายผมตายเองนะครับ นั่นไง ผมว่าแล้ว <laughs> กูแพ้ ทำไมผมอ่อนจังวะ เพื่อนๆ ผมสู้บอทไม่ได้เนี่ย ผมอ่อนจังวะ ไม่เอาแล้ว อ่า ขายขี้หน้าที่หาย ออกคลิปด้วยกูเนี่ย โอ้ยทำขาวเงี้ย พี่ หาตัวดีจับก่อนนะครับ อะไรวะ ไม่มีตัวโหดเลยไง อ่ะตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่ะลองจับกันดู ลองจับโปเกมอนดูนะครับ อ่ะโอเคก็จับได้นะครับ <coughs> วิธีลงก็เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดใครมีตัวเกมเก่าก็ให้ลบออกเนาะ ใครมีตัวเกมเก่าก็ให้ลบออกก่อนนะครับ แล้วค่อยลงตัวใหม่เข้าไปนะครับ อย่าพยายามลงลงทับนะครับ อย่าไปลงทับนะ ผมลืมไปแล้วว่าวิธีเล่นเล่นยังไงเนี่ย โยนไปอย่างเงี้ย โอ้ผมลืมแนะนำเมนูไปเลยบ้าเลย ผมลืมแนะนำเมนูไปเลยครับอ่ะเมนูก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหม ตามนี้เลยเมนูนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นของโซน วี พี ละส่วนมากจะเป็นโซน วี พี เนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยพวกนี้เราติ๊กไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นโซนของ วี พี นะครับ เนี่ยก็ หามอน เนี่ยหามอนนะฮะ เนี่ยหามอนหาอะไรช่วงเนี้ยอ่ะ teleport teleport นี้ต้องใส่นี่เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยอันนี้พวกหามอนนะครับ เนี่ยไหมเราจะบอกระยะทางนะครับถ้าเกิดเรา warp ไปมันก็จะติด cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับก็คือสองชั่วโมงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก็มีคนแนะนำมาแล้วนะครับก็เขาบอกว่าให้เลเวลสามสิบก่อนนะครับค่อย warp ไปนะครับ เพราะว่ามันจะได้มันจะได้ตรงกันนะครับ มันจะได้ตรงกับที่เรา warp ไปนะไอ ไอไอ เลเวลของมอนนะครับ ผมจำไม่ได้หรอวะ โดนบล็อกกับวะ ไอเวน ต้องออกเข้าใหม่แล้วแหละ มันเป็นกดอะไรเปล่าเมื่อกี้ผม ไม่นี่หว่า โอ้เวลร้อยนี่ ไอวีร้อยไม่ใช่เวลร้อย เด็กเสียหาย ทำไมมันขึ้นนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองออกเข้าใหม่ดูนะครับ โอเคลองเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ดูนะครับ ว่ามันบั๊กหรือว่าเป็นที่อะไรนะครับ เอาหลุดเฉยอย่างวะ เทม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  โอเคก็เข้าได้ปกตินะครับ กี้มันหลุด ผิดพลาดผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับ โอ้ย เฮ้ยทำไมผมโดนอะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเดีย เอออะไรวะเนี่ย อย่างวะ เออเธอหมุนเสาได้ปกตินี่วะ เออผมจับโปเกมอนไม่ได้วะเนี่ย อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไรนะครับไม่รู้ผมโดนบล็อกอะไรหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ ไปกดโดนอะไรมาเมื่อกี้วะ ก็ไม่นี่วะ ก็งง อ่ะ งงเลยครับผมน้องๆโอเค ก็ไว้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็โปเกมอน ที่ใช้ได้ใน แพทล่าสุดแล้วกันนะครับอ่าเวอร์ชันล่าสุดแล้วกันนะครับ <coughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาสาเหตุก่อนมันเป็นเป็นเพราะอะไรตอนเนี้ย น่าจะไม่ได้ผมว่าน่าต้องลงเกมใหม่แล้วแหละไม่รู้มันกดโดนอะไรเมื่อกี้ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะครับด้วยนะครับถ้าเกิดตัวเกมอัปเดตแล้วเดี๋ยวรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้แล้วกันนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดดไม่มีแดดชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแพสเต็มไม่ให้เคสแพ้